ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตเบอร์ วันนี้นะครับผมจะเอาตระกูลวาเลนไทน์นะครับผมหรืออีเวนต์วาเลนไทน์ไปลงในด่าน Toilet City โหมด Nightmare นะครับผมมาลุ้นกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะฮะขอความร่วมมือคนดูทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่หน้าด่าน Toilet City กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้ากันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เลือกเป็นโหมด Nightmare บอกคนดูกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะเอาไอ้เจ้า Cubit Cameraman เนี่ยเป็น the แบกนะฮะ เพราะว่ามันสามารถยิงทะลุได้นะครับคนดูในส่วนนี้นะครับคิวบิดต้องแบกเท่านั้น นะครับลงไป 2 ตัวก่อนเลยตอนนี้ แล้วเราก็จะลงเจ้าฟาร์มเวอร์โรดของเรา ใช้สูตรเดิมนะครับคนดูเดี๋ยวให้มันแท้งเหมือนเดิมชัวร์กว่านะครับผมต้องขอบอกคนดูก่อนเลยนะครับ ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้โหดอะไรนะครับ ทุกคนนะเป็นแค่ ตัวธรรมดาตัวนึงลงไม่ทันลงไม่ทัน อ่ะเนี่ยครับเจ้าฟาร์มเวอร์ของเรา มีตั้ง50 wave นะว้าวฟาร์ม ทีนี้นะฮะผมเราก็จะมาลงฟาร์มเวอร์ของเราอ่ะ4อันได้ไหมได้แค่3อันนะครับคุณดูนะ ฟาร์มเวอร์เนี่ยลงได้แค่3อันนะครับ เราก็จะมาลงตัวละครเจ้าตัวนี้นะคุณดูบอกว่าโหดนักโหดหนายังไม่ลงดีกว่า อัพตัวนี้ก่อนดีกว่าอุ้ยคุณดูครับตัวละครเริ่มจะหลุดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ผมจะต้องอัพเจ้าคิวบิดให้เป็นเลเวล2ก่อนนะ รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างช้านิดนึง อัพเลยนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผม2ตัวละ ทีนี้ก็ชิลแล้วนะครับ สามารถยิงได้แบบสบายๆแล้ว แล้วพอไม่ถึง wave 10นะครับ หรือใกล้จะถึง wave 10แล้ว ผมจะอัพเจ้า Cubit Camerawoman เนี่ย ให้เป็น 2,000 นะครับคนดูมันจะได้ดูโหด ระหว่างก่อนที่เราจะอัพเรามาอัพฟาร์มก่อน เนี่ยคนดูเห็นไหมว่าตัวละครเริ่มจะหลุดแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็จะรอฟาร์มนะครับผมฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ600แล้ว มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคนดูนะ เราจะต้องอัพฟาร์มไปก่อนครับ เห็นไหมเริ่มมึนแล้วเห็นไหมโอ้นะครับผมเจ้า Minigun Toilet เรา ได้จัดการตัวของฟาร์มของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ stun มึนไปเลยทีเดียว มีเงินอยู่ 1,000 บาทนะครับ เราจะยังไม่สามารถอัพให้เป็นเลเวล3ได้ แต่คุณอย่าลืมสิครับว่าเรามีพระเอกนะครับผมพระเอกตัวจริงคือตัวนี้มาแล้ว damage 3,000 นะครับทุกคนเจ้า Hell TV Woman นะครับผมอาฟาร์มเรียบร้อย โอ้โห สุดยอด เราจะต้องอัพไปก่อนนะคนดูเนี่ยใช้เงินฟาร์มในการอัพเลเวลที่ 2 เยอะมากครับผมเดี๋ยวผมจะหาเงินมาอัพคิวบิตนะก่อนแล้วกันให้เป็นเลเวล3นะครับ มันจะได้ดูโหดขึ้นมาหน่อย ทีนี้แหละมันโหดขึ้นมาแล้วคนดู มันจะยิงทะลุใช่ปะล่ะ ฟาร์มผมเต็มละเลเวล5เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคนดู ทีนี้เราก็จะฟาร์มง่ายขึ้นละนะครับ โอเคครับทุกคนเหลืออีกฟาร์มเดียวนะเฮียผม คือฟาร์มเฮาส์แห่ฟาร์มรักแห่ ไม่ใช่ครับ ฟาร์มตังแห่ถูกแล้วครับ โอเคครับทุกคนทีนี้นะฮะเราก็ได้เวลาฟาร์มเงินไปยาวๆนะครับ ในเมื่อเรายังฟาร์มไหวอยู่นะครับ ผมคิดว่าเราควรจะอัพนะฮะเฮ้ยผมอัพว่าอัพ 4,000 เลยดีกว่าอุ้ยดูน้องโดน stun แล้วเนี่ยโอเคครับทุกคนผมอัพ 4,000 ครับ โหดมากครับเจ้าคิวบิด Cameraman ของเรา woman นะครับ จะ man อย่างเดียวเลย ทีนี้เราก็จะอัพตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่า เป็นนักมวยคนหนึ่งนะฮะตัวนี้ <laughs> โอเคครับทุกคนแล้วเราก็จะอัพคิวบิดของเรา นี่เป็นไงครับผมสีชมพูหวานแหววใช่ไหมล่ะ wave 16เป็นที่เรียบร้อยครับคนดูเราก็ฟาร์มกันไปยาวๆครับ ตอนนี้เพราะว่าเรายังไหวอยู่ไง เรามีคิวบิดของเรายังไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวพอ wave 17ปุ๊บนะครับ เราถึงจะอัพอีกหนึ่งตัวละครนะฮะ เราจะลงทั้งหมด 4 ตัวละครแล้วกันนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปอัพพวกนี้แล้วกันเนาะ จะได้ไหวแบบชิลๆเลย ขออนุญาตนะครับวางอีกหนึ่งตัวละคร แล้วก็อีกหนึ่งตัวละคร อัพเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับเราก็ฟาร์มเงินแบบ ชิลๆได้เลยนะครับ เราก็อัพไปเลยนะครับ 4,000 นะ มาครับ wave ที่ 20 แล้วครับคนดู เรายังไม่สนนะครับ ตัวที่ 4 เรายังไม่เต็มนะครับ เราก็ยังไม่อัพตัวพวกนี้นะ ผมว่าเราจะอัพอันนี้ก่อนเพื่อมันเท่ ก็ดูไหม อยากเห็นรีวิวไหมฮะ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูนะ ตัววาเลนไทน์ทั้งหมดนะ แต่คิวบิดผมรีวิวไปแล้วนะครับผมใครอยากดูก็ไปตามดูในช่องมหาเทพแบงค์แบงค์เลยแล้วกันนะครับครับ รอบนี้ผมก็สร้างคิวบิด4ตัวเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะมาหน้าหนะไม่เกินตรงนี้หรอก ยังไงก็สู่ขิดก่อนนะฮะอ่ะทีนี้นะครับผมก็จะมาอัพตัวละครตัวนี้นะ ให้มันตันไปเลยนะครับ ว้าว โอ้โหคุณดูครับผม โอ้โห มีปีกด้วยนะครับเราดูครับผมปาบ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  บอกเลยนะครับว่าเป็น AOE นะ damage 260 ครับผม 0.2 ครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดา ก็จะอัพตัวละครตัวนี้นะ บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่โหดใช่ย่อยนะครับผมสำหรับตัวนี้ขออนุญาตอัพครับ เงินไม่พอฮะ อัพไม่ได้ครับผม
2 hours later.
โหเป็นไงคนดูแบบยิงทีเดียวปับปับปับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนดูวงกว้างของเขานะครับผมเป็นอะไรที่แบบกว้างมากๆ ทีนี้นะฮะเราก็ลงตัวละครครบเรียบร้อยครับ ผมจะลงแก๊งตัวนี้ครับผม เพิ่มมา 4 ตัวด้วยกันนะครับคนดูเราจะลงตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะป้องกันการ stun นะครับ เนื่องจากว่า ตัวละครตัวเนี่ยมันทำ damage ให้เราเยอะมาก เราจะให้ตรงนี้ stun โดน stun ไปก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ก็โดน stun ไปก่อนนะครับเราจะวางข้างหน้าอีก 3 ตัวละครด้วยกันนะครับ คือตัวนี้เนาะเป็นแก๊งที่โดน damage ทีนี้เห็นไหมคุณดูเห็นไหมมันจะโดน stun นะครับอ่ะผมจะลองอีกหนึ่งตัวแล้วกัน ให้มัน stun นะใช่แล้วนะครับเราก็จะ up ไปเลยทำ damage ไปครับ ยาวๆครับคนดู ผมก็จะลงเจ้าคิวบิดเพิ่มอีกนะครับคนดู เพิ่มไปเลยครับ ครบ 15 ตัวแล้วนะครับคนดู นะจากการตรวจสอบนะครับ ผมก็จะขายตัวนี้ทิ้งอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อลงคิวบิดเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาสู่ กลางเกมแล้วครับคนดู เราต้องเพิ่มตัวละครนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำ damage ให้แรงขึ้น แล้วก็ดีขึ้นนะ ช่วงนี้เราต้องทำ damage กันหน่อย แต่ก็ไวอยู่นะครับคนดูไม่ได้ถือว่าช้าเลยนะ ถ้าเอาตัวละครคิวบิดเนี่ยผมก็ปล่อยให้มันโดน stun ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะ ขายอีกหนึ่งตัวนะครับผม ให้มันเท่าเทียมกันนะครับผม ให้มันแท้งหนึ่งตัว เรียบร้อยครับผมแก๊งทีนี้ ผมก็จะปล่อยให้มันฟาร์มครับ ทุกคนมาแล้วครับผม เจ้าโพลิสของเราเนี่ยครับผมอึดใช้ได้เลยนะคนดู บอกเลยแต่เราก็น่าจะไม่พ้นแก๊งคิวบิดของผมไปได้ง่ายๆหรอกนะครับ ดูครับคนดู โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ ต้องขอบอกคนดูกันเลยนะครับว่าผมเปิดเอฟเฟกต์แล้วถ้ามันไม่ขึ้นนะ อยู่ๆเอฟเฟกต์มันก็ไม่ขึ้นนะครับคนดูแปลกมากๆเลยนะครับผมใครรู้ก็ช่วยบอกทีแล้วกันนะครับว่ามันเปิดยังไงอ่ะโอเคครับทุกคน ทีนี้เราจะต้องฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราฟาร์มอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว มีตัว tank ด้วยอุ้ยเหมือนโดน stun แล้วไม่เป็นไรอะเนี่ยหรือเปล่านะครับอุ้ยดูดิตัวโคตรเท่เลยอะคุณดู เลือดเยอะมากเลย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านโห2 ล้านนะครับคิวบิดยิงไปยังไหวอยู่ครับ wave 42ครับผมเข้าสู่ late game ครับคนดูตอนนี้นะครับผมคิดว่ายังไงก็ไหวนะครับผมเราจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งตัวละครแล้วแหละคนดูผมคิดว่าตัวฟาร์มเราเงียบกริบเลยครับ อ่ะนะครับผมจะต้องขายฟาร์มทิ้งอันหนึ่งนะฮะ และผมจะต้องลงเจ้าคิวบิดเพิ่มอีกนะฮะ โอเคครับทุกคนเราเพิ่มไปที่เรียบร้อยฮะ บอกเลยนะครับว่าเดี๋ยว wave 47 นะครับผมจะต้องขายฟาร์มทิ้งละเพื่ออัพคิวบิดนะครับคนดูไม่ทันและไม่ได้การแล้วครับผมเนี่ยนักมวยผมโดน stun ไม่เป็นไรนะคนดูบอกเลยอ่ะขายไปที่เรียบร้อยครับเราจะต้องอัพเนี่ยครับผมจะได้สร้าง damage กันแบบโหดสุดๆนี่ครับทุกคนดู นักมวยผม The Tank นะครับผมเป็นตัวละคร The Tank นะ นี่นะครับผมหลับไปแล้วล่าสุดนะครับผมก่อนจะหลับนะครับผมเจอแก๊งคิวบิดผมหน่อยเป็นไงแทงแล้วไงครับแทงก็มีหัวใจครับคนดูดูครับผมรัวๆครับผมก่อนจะมาถึงตัวนี้ของเรา หลับไปก่อนเลยครับผม wave 49นะครับถึงตัวนี้ของเราแล้วจะหลับหรือเปล่า จะหลับหรือเปล่าครับทุกคน มันกัน stun หรือเปล่าครับคนดูดู ครับผมดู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 มันกันหรือเปล่าครับผม wave 49แล้วครับคนดูค่อนข้างยากนิดนึงนะ ช็อตนี้นะครับผมเหมือนจะกัน stun ด้วยนะกัน missile ครับทุกคนยิงมาเถอะครับ มันกันฮะโอ้โห มาแล้วครับผม hyper ตัวน้อยของพี่ wave 50นะครับคนดูอันเนี้ยหลับรัวๆเลยครับผมสงสารเขามาก แต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ต่อให้ยิงก็ยิงไปเถอะครับผมเรากัน stun ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 50แล้วครับเราลุ้นกันมากโอ้โหผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับมาลุ้นกันครับคิวบิดผมหลับ1ตัวแน่ๆเฮ้ยโอเคนึกว่าจะไม่หลับแล้วตกใจหมดตัวแรกครับยิงตัวแรกครับอย่าเพิ่งยิงบอสครับนะครับผมจะต้องเปลี่ยนสถานะนักมวยนะครับผมให้มันจัดการนักมวยเราก่อนนะครับผมมาให้มันคุยกับนักมวยเราก่อนนะครับมันจะได้ช้านิดนึงนี่ครับโอเคครับเพราะอย่างที่บอกตัวทุกตัวของเรานะครับมันกว้างนะโอเคครับทุกคนน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วจะวางนักมวยตรงนี้แต่หลับไปแล้วเรียบร้อยครับคนดู ไม่ใช่นักมวยแต่ก็ชนะได้นะครับจบภายใน นาทีที่ 16.51 นะครับบอกเลยว่าโหดมากๆเซตนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับการเอาตัวละครอีเวนต์วาเลนไทน์หรือตระกูลวาเลนไทน์มาลงในด่าน Toilet City โหมด Nightmare ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์หรือถ้าอยากให้ผมทดลองอะไรอยากให้ผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลยนะแล้วผมมาอ่านมาตอบเมนต์นะครับและเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ